อุงเอิงเอ่ยถึงเก๋ไก๋ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอดีตคู่รักของยูทูบเบอร์ชื่อดังที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบ ยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วค่ะ แต่เกิดดราม่าขึ้นมา หลังจากสไปซ์ เอส พี ดี และเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ต่อมาทางด้านทีมงานคนใหม่ของสไปซ์อย่างอุงเอิง โดนโยงว่าเป็นมือที่สาม และถูกมองว่าตัวนั้นโพสต์แซะใส่เก๋ไก๋ จังหวะที่เก๋ไก๋ร่ำไห้เปิดใจเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางรายการดังค่ะล่าสุดอุงเอิงเองก็ออกมาเผยว่าก็จะฟ้องพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะ ตอนแรกไม่อยากฟ้องหรอกกลัวเขาจะแรงขึ้น เหมือนกับสมไฟให้แรงขึ้นอีก ซึ่งตอนนี้สรุปแล้วว่าพี่ฟ้องคืออยากให้รู้ว่ามันคือผิดนะ นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าหลายคนบอกว่าเราแซะอยู่เรื่อยๆ อยู่เฉยๆก็จบแล้ว ออกไปจากที่นี่ดราม่าแล้วก็ไม่เปิดแล้ว ส่วนตัวหนูไม่เคยติดร้ายกับใคร หนูมองมุมบวกตลอดให้กำลังใจคนตลอดหลายคนบอกให้เงียบๆ ทำไมต้องเงียบด้วย เพราะเราคิดว่าเราไม่ทำอะไรแบบที่เขาคิด ทำไมต้องเงียบ ประเด็นคุณเก๋ไก๋ที่ทุกคนบอกว่าเอิงพูดว่าลดตัวมาถ่ายหรอ ทุกคนไปดูได้นะ เอิงไม่เคยพูดประโยคนี้มาก่อน เราให้เกียรติทุกคนที่เรียกว่าคุณเก๋ ไม่เคยคิดที่จะว่าแบบไปแซะกระแนะกระแหน ให้เกียรติเรียกคุณ เขาสิบห้าล้านซับ เรามันแค่สามแสน คุณอาจจะบอกว่าเราไปแซะและหนึ่งฝากขอโทษถึงคุณเก๋ และแฟนคลับที่รู้สึกไม่ดีกับคำพูดกับประโยคนี้ ถ้าคนที่ติดตามหนูจะรู้ว่าหนูเคยบอกว่าจะไม่ขอพูดพาดพิงถึงคนอื่น ถ้าหนูข้ามไป คนจะมองว่ามีปัญหากันหรือเปล่า ก็เลยอ่านและตอบไม่คิดว่าเกิดประเด็นนี้ คุณเก๋บอกว่าเราเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่ก็คิดว่าเป็นเพื่อน แม้จะอยู่โรงเรียนเดียวกัน ไม่รู้จักกันมาก่อน และไม่เคยคุยกัน ก็ฝากขอโทษคุณเก๋ไก๋อีกครั้งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณเอิงเองออกมาเปิดเผยค่ะ